แปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลหินซ้อน ที่ผ่านมาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ตำบลหินซ้อน ประสบปัญหาด้านต้นทุนการผลิตสูง ขาดแคลนแหล่งเงินทุน เนื่องจากเมื่อถึงฤดูกาลเพาะปลูกเกษตรกรต้องไปเอาปัจจัยการผลิต เช่น เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย ยา จากเถ้าแก่และร้านค้า ที่คิดอัตราดอกเบี้ยต่อเดือนสูง ราคาผลผลิตตกต่ำ บางฤดูกาลประสบปัญหาภัยแล้ง บ่อยครั้งที่เกษตรกรต้องประสบปัญหาการขาดทุน และรายได้ไม่เพียงพอกับค่าครองชีพ ต่อมาทางสำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอยได้เข้ามาประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและแนะนำให้เกษตรกรรวมกลุ่มและจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ขึ้นในปีพุทธศักราช 2561 ภายใต้ชื่อกลุ่มส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ตำบลหินซ้อน พร้อมทั้งจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน โดยมีนายกิตติศักดิ์ เมฆา เป็นประธาน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 54 ราย พื้นที่ปลูก 2,580 ไร่ 2 งาน โดยมีเป้าหมายในการลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต การพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐาน GAP การเชื่อมโยงตลาด และการบริหารจัดการกลุ่มร่วมกัน กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลหินซ้อน มีการกำหนดบทบาทหน้าที่คณะกรรมการที่ชัดเจน มีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน มี Smart Farmer Young Smart Farmer ร่วมเป็นคณะกรรมการแปลงใหญ่ในการประสานงาน และร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กันภายในกลุ่ม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันของสมาชิกจากการปฏิบัติจริงในพื้นที่ มีการกำหนดกฎระเบียบกลุ่มบันทึกไว้เป็นหลักฐานชัดเจน มีการประชุมหารือกับประธานกลุ่มแปลงใหญ่และสพก.ปีละ 4 ครั้ง ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามความก้าวหน้าและเสนอปัญหาเพื่อวางแผนหาแนวทางการแก้ไขร่วมกัน มีการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้แก่สมาชิกและผู้ที่สนใจ กลุ่มมีเป้าหมายและแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจนตามเป้าหมายการพัฒนา 5 ด้าน ดังนี้ 1. การลดต้นทุนการผลิตร้อยละ 20 จากการใช้เมล็ดพันธุ์ดีและเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ มีความต้านทานโรคและแมลง มีการรวมกลุ่มร่วมกับกลุ่มแปลงมันสำปะหลังตำบลหินซ้อนและแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลท่าคล้อ เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองในการจัดซื้อปัจจัยการผลิตได้ในราคาที่ถูกลง 2. การเพิ่มผลผลิตร้อยละ 20 มีการผสมปุ๋ยใช้เอง การปลูกพืชปุ๋ยสด เช่น ถั่วเขียวและปอเทือง การใช้ปุ๋ยคอกในการปรับปรุงบำรุงดินช่วยเพิ่มอินทรียวัตถุ ทำให้ข้าวโพดเจริญเติบโตได้ดีผลผลิตสูงขึ้น และการเก็บเกี่ยวผลผลิตในระยะที่เหมาะสม 3 การพัฒนาคุณภาพ โดยเน้นให้สมาชิกปฏิบัติตามระบบมาตรฐาน GAP ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการ 4 การตลาดสมาชิกทุกคนจะขายผลผลิตผ่านกลุ่มทั้งหมด และมีการเจรจาให้บริษัทรับซื้อโดยตรงผ่านจุดรับซื้อที่ทำข้อตกลงไว้ 5 การบริหารจัดการกลุ่ม สมาชิกมีการระดมหุ้นโดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ได้แก่ หุ้นประจำปี และหุ้นรายได้ เพื่อใช้บริหารจัดการภายในกลุ่ม มีกองทุนหมุนเวียนจากการสนับสนุนจากภาครัฐ มีสวัสดิการแก่สมาชิก ส่งเสริมให้สมาชิกมีการออมเงิน มีการทำประกันชีวิตให้กับสมาชิกทุกคน การนำนวัตกรรมมาปรับใช้ โดยการใช้ปุ๋ยสั่งตัด ซึ่งเป็นการใช้ปุ๋ยที่ตรงกับความต้องการของพืชและความอุดมสมบูรณ์ของดิน ช่วยให้สมาชิกใช้ปุ๋ยถูกชนิดและถูกปริมาณ ทำให้ประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยสูงขึ้น และปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น 10-20% การใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนมาช่วยในการฉีดพ่นสารเคมี ซึ่งกลุ่มได้รับงบประมาณจากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ช่วยประหยัดต้นทุนการผลิตทำงานได้รวดเร็ว ลดเวลาการทำงานลง 80% ลดปริมาณการใช้สารเคมีลง 20-50% เนื่องจากโดรนสามารถควบคุมปริมาณการฉีดพ่นได้อย่างแม่นยำ ลดการสูญเสีย ทำให้การพ่นสารเคมีกำจัดศัตรูพืชมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า ไม่สิ้นเปลือง ทำให้เพิ่มผลผลิตได้ 10-35% แผนพัฒนาในอนาคต เนื่องจากพื้นที่ตำบลหินซ้อนมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจำนวนมาก และทางกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับการสนับสนุนระบบการจ่ายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ กลุ่มจึงมีการวางแผนการผลิตข้าวโพดต้นสดพร้อมฝัก เพื่อส่งให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมเพื่อทำเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งข้าวโพดต้นสดพร้อมฝักเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย มีอายุเก็บเกี่ยว 80-85 วัน สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลหินซ้อน สามารถพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง สมาชิกให้ความร่วมมือร่วมใจ ปฏิบัติตามข้อตกลงที่กลุ่มกำหนดในการขับเคลื่อนแปลงใหญ่ ทำให้กลุ่มประสบความสำเร็จ สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
สมัยก่อนเนี่ยก็คืออยู่ แบบตัวใครตัวมันก็คือพึ่งพาตนเอง แต่เนื่องด้วยปัญหาตามมาหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้ ก็เลยมีกลุ่ม ที่จะรวมกลุ่มกันเพื่อเป็นพลังในการที่จะได้ต่อรองกับทุก ๆ หน่วยงานที่เราค้าขายอยู่ อย่างเช่นพ่อค้าคนกลางสามารถที่จะต่อรองเขาได้ในลักษณะที่เรามีกลุ่ม มีสมาชิก เป็นพลังอย่างหนึ่งในการค้าขายหลังจากเก็บเกี่ยว สมัยก่อนนั้นนะครับก็คือเราเนี่ยจะถูกกดจากพ่อค้าคนกลาง แต่ณปัจจุบันเนี่ย เรามีแปลงใหญ่นะครับ มีกลุ่มแกนนำก็จะมีการซื้อขายแบบ ต่อรองกันได้นะครับ ก็คือ สามารถที่ มีความยุติธรรม ดังนั้น การที่มีแปลงใหญ่ก็ถือว่า เป็นกลุ่มที่มีพลังในการที่จะขับเคลื่อน ทุกๆกิจกรรมเกี่ยวกับภาคการเกษตร
พอเราเข้ากลุ่มปุ๊บนะ เราก็ มีนักวิชาการ เขาก็มาสอนเราให้ความรู้กับเรา และมีกลุ่ม support อยู่ หาต้นทุนที่ต่ำลง มาช่วยให้เรา ถูกค่าใช้จ่ายลงอีก ก็มันก็เป็นผลดีกับกลุ่ม กับสมาชิกด้วย เพราะ สมาชิกเราเนี่ย พอนั่นเราจะมีหุ้นมีอะไรอย่างงี้นะ เราก็ พอได้กำไร ก็มา ปัดสรรจัดสรร ให้ สมาชิก แล้วก็ให้สวัสดิการแก่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นส่วนดีของกลุ่ม ด้วยนะครับ
ได้เข้ามารวมกลุ่มกับเกษตรแปลงใหญ่ ก็เริ่มมาศึกษาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับปุ๋ยสั่งตัด แล้วก็ได้นำไปปรับใช้ในแปลงของตัวเอง ซึ่งเมื่อก่อนนั้นก็ใช้ปุ๋ยท้องตลาด ก็มีราคาที่แพง แล้วก็คุณภาพได้ไม่ดีทำได้รู้ว่าปุ๋ยสั่งตัดเนี่ยคุณภาพเขาดีจริงๆ เพราะว่าการใช้นั้นก็ได้ใช้ในปริมาณที่น้อยลง แล้วก็คุณภาพ ของข้าวโพดที่เราได้นั้นได้ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นค่ะ ก็ทำให้ต้นทุนในการใช้ของเราลดลง คุณภาพเราได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ทั้งหมดผมได้ขายผ่านกลุ่มแปลงใหญ่ และสิ้นปีมามีเงินปันผลให้ ตลอดทุกปีทำให้ชีวิตผมดีขึ้น และเงินปันผลที่ได้มาจะเอาไปลงทุน ทำของหน้าแล้งได้อีก ตั้งแต่นั้นมาผมเลยได้ของดีขึ้น และที่สำคัญคือกู้ง่ายขายคล่อง จึงทำให้ชีวิตผมเยี่ยมมาก
การไปข้าวโพดแปลงใหญ่เลยกะ ความรู้สึกว่ามันบ่แม่นน่ะเพราะโตบ่เคยไปเข้ากลุ่มกับไผแต่พอเขาดึงเขามาแล้วก็ ความรู้สึกมันก็แตกต่างไปอีกอย่างหนึ่งแต่คือ การรวมกลุ่มกับแยกกลุ่มอยู่น่ะคือรวมกลุ่มนี่เขาจะได้จะมี จะรวมกลุ่มแล้วเขาจะได้ของที่แบบราคาถูกลง หนึ่งอย่างแล้วนะได้ของราคาถูกลงเรารวมกลุ่มกันแล้วมันความผูกพันกันน่ะ มันเหมือนกับดูแลเอาใจใส่กันนะคนนั้นขาดหยังคนนี้ขาดหยังคือเฮาช่วยกันได้
แปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลหินซ้อน ได้ร่วมกับแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลหินซ้อน วางแผนในการร่วมกันจัดซื้อปัจจัยการผลิตให้ต้นทุนของสมาชิก แปลงใหญ่ลดลงครับ
ขอบคุณที่ให้การรับชม และขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของสำนักงานเกษตรจังหวัดสระบุรีกันด้วยนะครับ